So, you hear each other. That's a good start. But what use is that if you don't act as one? The next trial will test your ability to coordinate, compromise, and collaborate. Will you rise to the task? Or sink like a stone?
บ้านกูเขียวไหมนี่
โอ้ยเหยียดแม่ถึงว่าทำไมเขียวจัง
คือเราต้องแบบทำ puzzle เพื่อแบบหาอุปกรณ์แต่งเรือไปเรื่อยๆอะ
กูไปเลยมืด
ตรงนี้ของมึงมีที่แรกแต่ของกูไม่มีที่แรกว่ะ
โอ้ยของกูมีที่แรกแล้วพี่มืด
แล้วเราจะเอาขั้นดีสุดเลยไหมหรือว่าขั้นกากก่อน
ดีสุดดีวะ ให้มันรู้ว่าความประสานของเขี้ยวสองเขี้ยวเป็นไงวะ
โหด่านนี้แม่งแบบมั่วมากเลยอะ
บทบาทงานอะ
ตรงนี้ก็จะมี
เป็นรูปไงของกูน่าต้องรับข้อมูลจากมึงวะ
โอ้
อ๋ออ๋อมึงอยู่อีกด้านนึงแน่เลยกูว่ามึงเห็นอย่างเดียวกูไปดิเดี๋ยวไปยืนมายืนตรงขอบน้ำมายืนตรงขอบน้ำ
ด้วย เฮ้ยกูหยิบ อะไรไม่รู้ได้อะ
กูมันไอตรงแท่นนั่นใช่ไหมกูก็ขึ้นไปหยิบแล้วแล้วแท่นมันจะลงมาไว้ฝั่งกูคือแบบจะไม่มีที่เหยียบอะ
อ๋อกูต้องวาง แต่มันต้องวางยังไงนี่คือปัญหา เหมือนวางให้ลายมันต่อกันอะ ลองวางนี้ไว้ กูลองวางไว้แล้วอันหนึ่ง เห็นที่มันวางไหม
วางติดกันเมื่อกี้วางติดกันเมื่อกี้
ยังไงวะ
เอาไหมเดี๋ยวกูลองนี้ดูก่อนเดี๋ยว เอามันมีสีเขียวให้กูนี่หว่า
หยิบอะไรไป
สีแดง ต้องเล่นไปเรื่อยดูก่อนเพื่อดูเชิงเกมเว้ย
งั้นเอาน้ำเงินแดงเลยกัน วางไปก่อน
อ๋อกู get เลยกู get ละน่าว่าน่าจะใช่
เอากูวางมั่วไปแล้ว
เหมือนกับว่ามันบอกว่าเราอ่ะมี10 turn เว้ย แล้วเราเนี่ยต้องทำการให้สัญลักษณ์ของเราอ่ะเชื่อมกันให้ได้มากที่สุดเว้ย
อืม
ไม่ดิมันจะมีบอกอยู่มึงเห็นไหมข้างบนอ่ะที่ว่าเป็น21 18 12อ่ะ กันอ่ะมันจะเป็นบอกว่าเป็นแบบเชื่อมมันกี่อันเว้ยถ้าเชื่อมกันถ้าเกิดว่าวางอยู่อันเดียวจะเชื่อมกันศูนย์เว้ยถ้าวางอยู่สองอันจะเชื่อมกันสอง ถ้าวางอยู่สามอันก็จะเชื่อมกันสามถ้าวางอยู่สี่อันก็จะเชื่อมกันสี่อารมณ์ประมาณนั้นอ่ะ ต้องทำให้เชื่อม21 18 12
เราลองเล่นมั่วๆไปก่อนไหม
ได้ได้
โอ้ยนี่ไงมันสีฟ้ามันเชื่อมกันแล้วคะแนนสีฟ้ามันขึ้นเลยอะ
ใช่ไหมล่ะ
ได้สีเขียวมา นี้เลยแล้วกัน
อ๋อก็คือต้องทำให้แต่ละแต้มเยอะที่สุดเว้ยเราจะได้ขึ้นไป21ถ้า21ก็คือเราได้การ์ดทองแน่เลย อ๋อเหมือนกับว่าพอมึงวางแล้วมันจะมีช่องวางต่อให้กูนี่เองเออวางตรงหน้าดีดีตามวางนั่นแหละเมื่อกี้ดีเลย
คือยังไงอ่ะคือมึงเห็นกูวางด้วยเหรอ
ใช่ใช่เขามึงวางมันจะมาอยู่ต่อช่องกูเว้ย reset ไหมนี่
ไม่เป็นไรเราเล่นไปก่อน
คือพอมึงวางอ่ะมันจะมาต่อในช่องก็มึงของมึงด้านมึงเป็นยังไงวะกูยังมองไม่เห็นเลย
มีให้วางอ่ะแต่ไม่มีแท่นที่อะไรเลย มีให้วางจิ๊กซอว์
รอกูแป๊บ
ก็มึงกดอะไรเมื่อกี้ แบบที่ขึ้นไปเอาจิ๊กซอว์กูเหลือแค่อันเดียวเลย
เหมือนกูหยิบได้แค่อันเดียวไอ้เหี้ยแค่ตรงกลางมึงวางกลับไปได้ไหมอ๋อนี่ไงกูเห็นฝั่งมึงแล้ว อ๋อ
เฮ้ยมันหยิบได้มันหยิบได้มันหยิบกลับได้เปลี่ยน
คือเหมือนกับว่าของมึงกับของกูวิธีการได้แต้มมันต่างกันเลย
มันหยิบกลับได้เปลี่ยน
โดยที่ว่าถ้าเกิดว่าของมึงวางแล้วอ่ะมันจะมัน วางให้แท่นของกูเว้ยลองขึ้นมาดูลองขึ้นมาดู คือของกูต้องวางแท่นให้มันต่อกันอ่ะมันจะได้แต้มเว้ย
อ๋อ
ฐานให้มันต่อกันมันถึงจะได้แต้ม ซึ่งพอมึงวางฐานก็จะมาต่อที่แท่นกูด้วยเว้ย
แต่ทำไมมันหยิบออกได้แค่อันเดียวว่าตรงขอบ
เพิ่มเป็นสีเขียวได้ไหม
หยิบไม่ถึงอะเปลี่ยน
เห็นไหมโคตรบ้า
อ๋อต้องการสีเขียวใช่ไหมเปลี่ยน
ไม่ต้องการแล้ว เล่นเลยเล่นเลย สีแดงกูพุ่งอ่ะกูบอก
ตอนนี้เราทำ
อ๋อคือทุกแต้มต้องเท่ากันเลยมันถึงจะนับเป็นอันหนึ่งอ่ะเช่นตอนนี้แต้มเลยที่6เลยต้อง12ถึงจะผ่าน
เผื่อต่อได้ เอาเลย เอาดิ ดูสิตอน
มึงเชื่อมสีอื่นบ้างนอกจากสีน้ำเงินดีไม่มีใครชอบสีเขียวเลย
สีเขียวกูเชื่อมเยอะนะ
วิว
โอเคเชื่อมสีเขียวแล้ว
มาดูนี่มาดูนี่ อ่ะ แพ้
จบเกมแล้ว
หมดแล้วหมดเทิร์น
คือยังไงเราไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
ใช่ ลองอีกครั้งยังไงวะ
น่าเอากดบัตรใหม่กดบัตรใหม่ตรงนั้นแหละ ไอ้ที่ตู้คันโยกอะล่ม
อันโยก
ข้างหน้ามึงอาจจะแทงตามึงอยู่แล้วอะ นั่นแหละ เอาบัตรใหม่เอาบัตรใหม่แล้วก็ไป retry มาใส่ใน retry
ต้องดูไอ้แต้มเพื่อนด้วยในขณะที่แบบเราดูแต้มตัวเองอะ
1 hour later.
โอ้ยเห็นแบบบ้าน้ำบ้าเลย
พยายามเอาขั้นกากไหม
ไอ้เหี้ยละวิว
เล่นพรุ่งนี้ไหมกูเบื่อแล้ว
กูก็เบื่อแล้วเหมือนกันมันศักดิ์ศรีค้ำคอมาลายสิ้นเกิดเป็นมลทินที่ฉันไม่เคยก่อ
2,000 years later.
ถ้าเกิดฟังกูไว้เลยนะวิวถ้าเกิดเราจะเจ็บเอาเก็บเอา21นะก็คือฝั่งมึงต้องวางให้ติดกัน7เว้ยฝั่งของกูต้องติดต้องให้ติดกัน3เว้ยมันก็จะได้คูณกัน21พอดีเข้าใจนะ
คือติดกันเจ็ดคือยังไงวะ
คือของมึงต้องได้7แต้มอ่ะไอ้แต้มข้างหลังอ่ะมึงก็ได้7เว้ยของกูต้องได้3
คือกูต้องวางสมมติสีฟ้าก็ต้องเลื้อยสีฟ้าให้ได้7แต้มใช่ไหม
ใช่ใช่มึงดูตรงไอ้แต้มใหญ่ๆอ่ะ มันมีคูณ ด้านข้างหลังของมึง
ตอนนี้เข้าใจละมา
5 minutes later.
ฮัลโหลฮัลโหล
วางก่อนเลย โอ้ยโคตรสวย
เก็บไว้ที่หลังก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ไม่เยอะมาก
อะไรก็ได้โตแล้ว
ตอนนี้สีฟ้าเราครบแล้วเราเหลือแค่สีเขียวกับสีแดง
ไอ้เหี้ยกูต้องบีเท่านั้นมาถึงจะผ่านนะ
เอ้ยกูผ่าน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 ตานี้ผ่าน ในที่สุด
พร้อมแล้วใช่ไหม
ได้ไหม
วางยังวางยัง
วางแล้วเนี่ยตรงนี้อ่ะ
I will love you you will
สวย <laughs> ในที่สุด เราก็ทำได้แล้ว
ทำไมเราจะทำไม่ได้เวลก็เราเป็นคู่หูสามัคคีนี่หว่า
ไปเลยเราไปเอาบัตรของเรา เราเป็นคู่หูผู้ใช้หลักการ5ขอ2คนแรกของประวัติศาสตร์โลก
เอาไปย่อยไปหนึ่งนะ
อย่านะ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วตอนนี้เรา ต่อเติมมาใช่ใช่
ตรงนี้อ่ะ
โอ้ย อันนี้มันคือซ่อมอะไรอ่ะ
บ้าแล้วโจรสลัดโหนสลิงมาเร็ว
ลิวนาสเอ็กไม่ได้เย็นเม
Call me what you want Call me what you need แม่งเหมือนฉากเซ็กในการ์ตูนอย่างเงี้ยไม่ต้องหาภาพมาปิดแล้วมีเสียงดังๆไงเหี้ย
โอ้บ้ามาก ทำไมทำเหี้ยอะไรว่ามังกรสองตัวจูบกันเนี่ย
มันห่านในสัตว์ไม่ก็หงไงเหี้ย
ขอโทษได้ไหม
เกลียดแบบเสียทีกูคลิกเลย